สำหรับในมือนี้หอดวางบูกะสิบูแล้วแต่หมูสิพาเป็น ขอแน่เด้อ ขอเปอร์เซ็นต์แรงใจ จากมีดแฟนอยู่ทาง ใต้ และตามศรัทธาขอไป ไหว้ลำในเรื่องพุทธองค์ลงชัยชาติโอ้ยคุณแม่มีแต่หัวนักปราชญ์มาฟังลำมือนี้สิดีให้บ่อนซ้ำใด แล้วส่วนตัวฉัน สอบอันดับยังบ่ได้ยังตกหมู่ด้านคำกลอน ในคำสอนคติธรรม ยังอ่อนเยาว์เด้อคำ รู้ ฉันเป็นศิษย์ของครูท่านใจหวานอยู่ทางกำสารคามกำเขตทิล แล้วส่วนตัวฉัน กาลสินธุ์เด้อบอลบาน อยู่ทาง กาม แก้วผู้ไทย อยู่ทางบ้าน แก้วผู้ไทยละใสลองเริง โอ้ย ลานา พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อีพิมพา มันพาลูกพาเต่ามันกลับขึ้นเมื่อบานเมื่อซอง ยายบัวศรีบ่เป็นแต่อยู่ดอกเด้อเหงากะเหงาขึ้นหอดเขาซะเหลือเกิน ตั้งแต่ลูกหลานกลับขึ้นเมื่อเวียกอีหยังก็อยู่ในนี่เอาเบิดนับไปตั้งแต่ล้างถ้วยล้างจานกวดเฮือนกวดซ่าน แต่ว่าคิดหอดคักก็คิดหอดบักกีตาผู้น้อยจักว่าได้สิกินข้าวกินน้ำมือบอดอก แต่ว่ากะสร้างมันดอกกะสิไว้ใจให้อีเอ็นกับอีแฟนนั่นล่ะคือสิบ่ทิ่มลูกทิ่มหลานดอกแต่ว่ากะสร้างหาเขาดอกว่าเขาเมื่อนำแม่เขาคิดฮอดป่านใด กะสิอดเอาคิดย่านลูกย่านหลานคือแม่มันคักโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข่อยสิเฮ็ดจังใดดีเนาะชีวิตผู้เฒ่านี่เนาะ